ค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันอยู่กับน้ำชนนาทีนะคะ Gossip Star บันเทิงวันนี้เราเริ่มกันที่บรรยากาศพิธีรดน้ำศพนะคะของอดีตศิลปินชื่อดังยุค 90 คุณซันนี่ยูโฟนะคะที่เมื่อวานนี้ก็มีคนบันเทิงที่ได้เดินทางไปร่วมไว้อาลัยด้วยค่ะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตนะคะทางแพทย์ระบุว่าระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวค่ะ บรรยากาศพิธีรดน้ำศพคุณซันนี่ยูโฟอดีตสมาชิกบอยแบนด์ยุค 90 โดยทางแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตนะคะว่ามาจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวซึ่งมีทางคุณแม่บุญธรรมและหลานชายที่ได้เดินทางไปรับศพและนำมาประกอบพิธีที่วัดเหล่าพระราม 2 แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพค่ะซึ่งพิธีรดน้ำศพได้จัดขึ้นเมื่อเวลา 16 นาฬิกานะคะโดยมีเพื่อนๆทางวงการบันเทิงที่ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยทั้งคุณโก้ธีรศักดิ์แล้วก็คุณนิกนิกณภัทรเพื่อนร่วมวงค่ะโดยคุณโก้ธีรศักดิ์ก็ได้กล่าวทั้งน้ำตาว่าพี่ซันนี่ไปสบายแล้วนะไปสวรรค์ก่อนใครไม่ต้องเหนื่อยไปอยู่ในที่ที่ดีอยู่ในที่ที่คนยอมรับเราทั้งนี้นะคะกำหนดการพิธีสวดอภิธรรมของซันนี่จะสวดอภิธรรมทั้ง 5 คืนค่ะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมเวลา 18:30 น.ส่วนวันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมงดสวดนะคะและพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ 24 กรกฎาคมเวลา 15 นาฬิกาที่ศาลาหน้าเมรุวัดเหล่าพระราม 2 แขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพค่ะ